ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนกระบี่ เอฟ ซี ประกาศเก็บแต้มในบ้าน ด้านผู้บริหารสยามแมคโครเข้าพบรองผู้ว่าตราดทาบซื้อพืชผลการเกษตรขายในห้างค้าปลีก ขณะศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคตะวันออกเปิดเวทีสาธารณะคุ้มครองผู้บริโภคสู่ประชาคมอาเซียน ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
สโมสรตราด เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ เอฟ ซี ที่ประกาศเก็บ สาม แต้มกลับบ้าน ขณะตราด เอฟ ซี ส่งรัฐพรแซ่ตัน และนักเตะต่างชาติปะทะมั่นใจเก็บแต้มในบ้านได้ ที่สนามกีฬาโรงเรียนตราดตระการคุณนายประพันธ์นาคพงศ์นำนักกีฬาตราด เอฟ ซี ลงซ้อมเบาๆโดยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม และให้นักเตะแต่ละกลุ่มเล่นลิงชิงบอล หลังทำการฝึกซ้อมทีมมาหลายวัน โดยการฝึกซ้อมในวันนี้มุ่งที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หลังจากฝึกซ้อมหนักมาหลายวัน และเป็นที่น่าสังเกตว่านักเตะต่างชาติคนใหม่ชื่อแฟรงกี้ที่มาร่วมฝึกซ้อมกับทีมตราด เอฟ ซี ด้วย โดยการแข่งขันในเย็นวันนี้ประพันธ์นาคพงศ์ได้จัดนักเตะชุดใหญ่ที่มีประสบการณ์ในเกมลงรับทีมกระบี่ เอฟ ซี เพื่อหวังจะเก็บแต้มในบ้านให้ได้ สาม แต้ม หรืออย่างน้อยที่สุดต้องได้ หนึ่ง แต้ม ซึ่งนักเตะที่คาดว่าจะได้รับการประกาศให้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงประกอบไปด้วย รัฐพรแซ่ตัน พีรทัศน์โพธิเรือนดี โชคชัยชูไทย รวมทั้งนักเตะต่างชาติ ทั้งโคโบ มิโลสลาฟทอส เมไฟเรมอน หรืออาจจะมีนักเตะต่างชาติโควต้าเอเชีย คือคิมจุงยองลงด้วย ส่วนนักเตะกระบี่ เอฟ ซี ได้เดินทางมาฝึกซ้อมที่สนามกีฬาจังหวัดตราด โดยฝึกซ้อมเบาๆ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และมีโค้ชสวัสดิ์ขอนแก้ว และสตาฟโค้ชคุมทีมมา ซึ่งเป้าหมายของนักเตะกระบี่ เอฟ ซี ก็คือเก็บสามแต้มกลับบ้านเช่นกัน หรืออย่างน้อยต้องมีหนึ่งแต้มกลับบ้าน โดยเกมการแข่งขันทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเย็นวันนี้ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด คณะผู้บริหารสยามแมคโครเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด หารือนำพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดตราด จำหน่ายในห้างแมคโคร ที่จะเปิดในเดือนพฤษภาคมนี้ ที่ห้องประชุมทานมะยมศาลากลางจังหวัดตราด นายสมคิดเนาแก้ว ผู้จัดการฝ่ายอาหารสด นางสาวอัชรามโนราช ผู้จัดการส่วนบริษัท สยามแมคโครจำกัดสาขาตราด และคณะเดินทางเข้าพบนายณรงค์ธีรจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายอเนกทับรอย ผู้อำนวยการเรือนจำเขาระกำ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือเรื่องของการนำพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดตราด นำไปจำหน่ายในห้างแมคโครสาขาตราด ที่จะเปิดทำการในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ โดยห้างแมคโครต้องการพืชผลทั้งผลไม้ ผักนานาชนิด ปลาน้ำจืดและปลาทะเล ที่เป็นผลผลิตของเกษตรกรในจังหวัดตราด ทั้งนี้ต้องการทราบจำนวนการผลิตของพืชแต่ละชนิดว่ามีปริมาณเท่าใด เนื่องจากในแต่ละวันมีความต้องการมาก เช่น ผักคะน้าต้องการวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเป็นต้น หากทางจังหวัดสามารถจัดหามาได้ จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรของจังหวัดตราดอีกทางหนึ่งด้วย
เป็นมะเร็ง
นอกจากนี้แล้วทางผู้บริหารระดับสูงจะขอเข้าเยี่ยมชมการปลูกการผลิตเพื่อทราบถึงกระบวนการผลิตด้วยในช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
น้องไปเช็คเลยว่าจะมากปริมาณสูงสุดเท่าไหร่ ที่ต้องการต่อวันและรายพืชและตกลงกันข้อตกลงกันตรงนั้น เขามีหน้าที่ผลิต ส่วนที่เหลือเนี่ยเรามาดูกันว่ายังเหลือจำนวนที่ต้องการอีกเท่าไหร่ ผมจะได้เริ่ม สะกิดหลายๆทิศเข้ามาหากัน เข้าใจไหมครับ
ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคตะวันออกเปิดเวทีสาธารณะคุ้มครองผู้บริโภค แปด จังหวัดภาคตะวันออก สู่ประชาคมอาเซียนที่จังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในเวทีสาธารณะคุ้มครองผู้บริโภค แปด จังหวัด ภาคตะวันออกสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคตะวันออก ซึ่งร่วมกับชมรมพิทักษ์สิทธิและคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดตราดจัดขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วย ผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน และผู้บริหารงานคุ้มครองผู้บริโภคระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งผู้บริโภคทั่วไปทั้ง แปด จังหวัดในภาคตะวันออก ที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคตราด นายสงครามประจง ประธานกรรมการศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคตะวันออกกล่าวว่า การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการเพิ่มความรู้ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้กับผู้เข้าร่วมเวทีเสวนา รวมทั้งเป็นการสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ งานคุ้มครองผู้บริโภคระหว่างเครือข่ายในภาคตะวันออก ซึ่งสำหรับการจัดเวทีในครั้งนี้ได้มีการแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่อง งานคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหน้าที่ของประชาชน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราด การอภิปรายกลุ่มเรื่อง งานคุ้มครองผู้บริโภค แปด จังหวัดภาคตะวันออกสู่ประชาคมอาเซียน หรือ เอ อี ซี สองพันสิบห้า ผลกระทบต่อผู้บริโภคในประเทศไทย ความเข้มแข็งของผู้บริโภคด้านอาหารยาผลิตภัณฑ์และบริการ และเรื่องสถานการณ์สิทธิผู้บริโภค ห้า ประการ โดยมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
โครงการพระราชทานให้ความช่วยเหลือกับราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษา ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนับสนุนการศึกษาในไทยให้เยาวชน ยี่สิบ คนจากจังหวัดเกาะกง พันตรีธนงชัยสุขใส อาจารย์ประจำโครงการพระราชทานความช่วยเหลือให้ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษา ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำเยาวชนจากจังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา เข้าพบกับนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในโอกาสที่เดินทางเข้ามาศึกษาต่อในประเทศไทย ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพันตรีธนงชัยกล่าวว่าการเดินทางเข้ามาพบผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในครั้งนี้ เพื่อนำเยาวชนจากจังหวัดเกาะกง ซึ่งเป็นจังหวัดเพื่อนบ้านของจังหวัดตราด เข้ารับโอวาทจากท่านผู้ว่า ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อในปีการศึกษาหน้า สำหรับโครงการพระราชทานความช่วยเหลือให้กับราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษาในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นโครงการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเยาวชนชาวกัมพูชาเพื่อให้เข้ามาศึกษาต่อในประเทศไทยซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วสามปีโดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแต่เป็นครั้งแรกที่ได้ดำเนินการคัดเลือกเยาวชนจากจังหวัดเกาะกงให้เข้ามาร่วมโครงการรวม ยี่สิบ คนซึ่งเป็นชาย สิบสาม คนและหญิง เจ็ด คน อย่างไรก็ตามหลังจากเยาวชนกลุ่มนี้จบการศึกษาแล้วคาดว่าจะเข้ามาเป็นครูที่ในอนาคตอันใกล้จะมีการตั้งวิทยาลัยเทคนิคขึ้นเป็นแห่งแรกในจังหวัดเกาะกงในราชอาณาจักรกัมพูชา
ที่บริการนะครับขาดเหลืออย่างไรก็เรียกทางบุคลากรพนักงาน
องค์การบริหารส่วนตำบลสตอทำพิธีปิดและมอบรางวัลให้กับนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนวัดหนองบัวตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนายสุพจน์เลียประถมสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตราดเดินทางเป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาตำบลประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบลสตอที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาโดยการแข่งขันมีการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ชนิดกีฬาแบ่งเป็นกีฬาสากล ห้า ชนิด เช่น กีฬาฟุตบอล เจ็ด คน ทีมชายหญิง ทีมเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และทีมอาวุโสอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง และหมากรุกไทย ขณะเดียวกันก็มีกีฬาพื้นบ้านซึ่งมี เจ็ด ชนิด เช่น เดินกะลา ร่อนกระด้ง ส่งต่อความรัก ครอบครัวหรรษา
ครับคืนนี้เราจัดงานเลี้ยงประมาณร้อยกว่าโต๊ะ
รวมพลังสามัคคีวิ่งกระสอบและเรือบก
ก็อยากให้ท่านทั้งหลายได้มีความเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวปิดการแข่งขันกีฬาตำบลสตอ
ก่อนพิธีปิดนายสุพจน์เลียประถม ได้เป็นประธานมอบรางวัลชนะเลิศรางวัลรวมให้แก่ทีมผู้ชนะ จากนั้นนายปราโมทจันกระจ่างผู้บริหารและสมาชิกได้ขึ้นมอบรางวัลต่างๆให้กับนักกีฬา
จบอย่างหล่อมากฮะ โอ้โห ไปแล้วฮะ อ่ะเฮ้ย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  ไม่อยู่คุยก่อนเหรอพี่
จังหวัดตราดเตรียมลำเลียงเสื้อผ้าสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปส่งมอบให้กับศูนย์อพยพบ้านแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ถูกเพลิงไหม้ กำลังพลจากชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมกันลำเลียงสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งเกลือไอโอดีนจำนวน ยี่สิบ ตัน ขึ้นรถบรรทุกพ่วงเพื่อเตรียมลำเลียงไปส่งมอบให้กับศูนย์อพยพแม่สุรินทร์ตำบลแม่เงาอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ประสบปัญหาอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมกันนี้นางสาวเบญจวรรณ อ่ำเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังเป็นผู้แทนประชาชนชาวตราดมอบเงินสดพร้อมทั้งผ้าห่มและเกลือไอโอดีนส่งมอบให้กับนายลบนวิทย์สาธราลัยอุปนายกสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือตราดอีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุอัคคีภัยในศูนย์อพยพชาวกะเหรี่ยงที่บ้านแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากทางจังหวัดจึงได้ร่วมกับสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเปิดรับสิ่งของบริจาคและเงินสดจากประชาชนชาวตราดผ่านเครือข่ายอาสาสมัครกู้ภัยในทุกพื้นที่ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวตราดร่วมการบริจาคเพื่อนำไปช่วยศูนย์อพยพบ้านแม่สุรินทร์โดยจะมีการออกเดินทางจากจังหวัดตราดในช่วงเย็นวันนี้อย่างไรก็ตามทางจังหวัดขอขอบคุณประชาชนชาวตราดที่ร่วมการบริจาคสิ่งของในครั้งนี้ โดยเฉพาะทุกครั้งที่พื้นที่ต่างๆเกิดปัญหาด้านสาธารณภัยเช่นปัญหาน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวตราดก็ได้ร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนผ่านมาทางจังหวัดอย่างต่อเนื่อง พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน กับมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้ว โดยจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้มีความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ในระยะนี้อาจมีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง ชาวสวนผลไม้ควรตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ที่ผูกยึดและค้ำยันกิ่งให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง เพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักและลำต้นล้มเมื่อมีลมแรง ขณะที่ปริมาณน้ำฝนมีไม่มากนัก เกษตรกรควรดูแลให้น้ำเพิ่มเติมแก่พืชไร่และพืชสวนอย่างเพียงพอ รวมถึงป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูด ที่จะดูดกลืนน้ำเลี้ยงทำให้พืชทรุดโทรมได้
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night